สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเมนูครัวออฟฟิศของเราอะเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่กระทะกัน เป็นเมนูอาหารเช้าสำหรับเด็กๆ พายคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ โดยเฉพาะเด็กๆ มีไส้กรอกกับปูอัด ไข่ไก่ ถ้วยฟอยล์ อันดับแรกเราก็มาตอกไข่ใส่ถ้วยโฟม เอ้ยถ้วยโฟมอีกแล้ว ถ้วยฟอยล์ ถ้วยฟอยล์นะทุกคนอย่าเอาโฟมใส่เข้าไปนะ รับรองละลาย เนี่ยเห็นไหมต้องการความสูงเป็นไง ไข่แดงแตก ท็อปปิ้งข้างหน้านี่เราเลือกใส่ตามใจชอบเลยนะว่าใครชอบกินอะไรก็ใส่อันนั้นไปเลย อย่างแพรก็คือชอบปูอัด กับไส้กรอก แต่ทุกคนอย่าลืมล้างมือก่อนทำอาหารนะ ประมาณนี้นะทุกคน ใครที่แบบอะไรนะ อยากได้ท็อปปิ้งเยอะ ท็อปปิ้งน้อยนี่คือใส่ตามใจชอบเลย แต่ว่าแพรขอแค่นี้พอ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แพรขอเป็นเวลา ห้า นาทีพอ ไปค่ะ
ไปเริ่มกันเลย
เมนูนี้คือทุกคนแบบง่ายมากๆ ก็คือแบบสามารถทำอะไรนะ เป็นกิจกรรม กับเด็กๆที่บ้านก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันง่าย มันแค่ตอกไข่แล้วก็แบบเลือกท็อปปิ้งที่เราชอบ แล้วก็วางบนหน้าให้เด็กๆแบบที่บ้านมีกิจกรรมร่วมกันได้ อีกหนึ่งนาทีแค่นั้นนะทุกคนมาดูว่าไข่กระทะของเราอะสุกตามที่เราอะไรนะ ไข่กับไข่ขาว ไข่แดงสุกตามที่เราต้องการไหม ลุ้นอะ แต่อันเมนูนี้มันง่ายมันคิดว่าคง <laughs> ไม่น่าลุ้นอะไรมากเนาะ
ทำไข่กระทะยังลุ้นอีก
ทำไข่กระทะลุ้นแล้วลุ้นทุกลุ้นทุกคลิป โอ้ย นี่จ้า โอ้ยมันยังไม่ค่อยสุกอ่ะ ต้องอีกนิดนึง แพรขอเพิ่มอีกสักหนึ่งนาทีนะทุกคน เพราะว่าไข่ขาวของเรายังไม่สุก อาจจะเป็นเพราะว่าแพรใช้ถ้วยทรงสูงด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไข่กระทะจริงมันต้องใช้เป็นถ้วยกลมๆใช่ไหมทุกคน แต่แพรไปหาซื้อมาคือมันใหญ่กว่าที่ใส่ ก็เลยไม่ได้เอามา ก็เลยแบบ เฮ้ย สี่เหลี่ยมก็น่าจะได้ เป็นไงคะทุกคน บอกแล้วว่าลุ้นทุกเมนู แต่เพื่อความชัวร์แพรแนะนำให้ว่าให้เป็นเจ็ดนาทีดีกว่า อ๋อ อ๋อ นี่ก็ว่ายังไม่สุกนะ ดูดิ เนี่ย ถ้าฝืนไม่ฝืนสุดก็ไม่ใช่แพ้เนาะ หรือว่าผิดที่ถ้วย ทุกคนสรุปเราใช้เจ็ดนาทีนะคะ เออ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสุก นูนมาแชร์ นึกว่าไข่ดาวนะไม่ใช่ไข่กระทะ คือดีทุกคน เป็นอีกเมนูหนึ่งเลยที่ว่า เด็กๆก็ต้องชอบ เพราะว่า มันง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แค่เจ็ดนาทีก็คือได้แล้วไข่กระทะ แล้วก็เราใช้หม้อทอดไม่มีน้ำมัน สุขภาพดีแน่นอนทุกคน แนะนำให้ไปทำ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย